สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 EP แรกเราพูดถึงภาพรวมของพระคัมภีร์ EP นี้ผมจะมาแนะนำพระคัมภีร์ที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม ไล่ไปทีละเล่มทีละเล่มทีละเล่มนะครับ พระธรรมเล่มแรกที่ปรากฏอยู่ใน พระคัมภีร์ไบเบิลก็คือ พระคัมภีร์ที่ชื่อว่าปฐมกาลนะครับ พระธรรมปฐมกาลนี้เป็นพระธรรมเล่มแรกในพระคัมภีร์เดิม พระคัมภีร์นี้กล่าวถึงการสร้างจักรวาลนะครับ จุดกำเนิดของมนุษย์ จุดเริ่มต้นของความบาปที่เกิดขึ้น และวิถีทางที่พระเจ้าที่ทรงปฏิบัติกับมนุษย์นะครับ เป็นข้อมูลที่บรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มสร้าง โลกก่อนยุคประวัติศาสตร์ นะครับ แล้ว ลงไปถึงเรื่องราวของชนชาติบรรพบุรุษของชนชาติอิสราเอล นะครับ <coughs> พี่น้องครับ พระคัมภีร์ ปฐมกาลนะครับ พระธรรมเล่มนี้มีชื่อหนึ่งว่าคือเยเนซิสนะครับ ซึ่งแปลทับศัพท์ตามชื่อในพระธรรมภาษาอังกฤษก็คือ จุดเริ่มต้น คือปฐมคือเริ่มต้นนะครับ พระธรรมเล่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชนชาติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชาติของอิสราเอลนะครับ ที่เป็นชนชาติที่เป็นประชากรของพระองค์นะครับ ผู้เขียนพระธรรม ปฐมกาลหรือเยเนซิสนี้ ไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับ แต่ มีพระคัมภีร์หลายตอนที่ระบุว่าโมเสสเป็นคนเขียน อยู่ในพระธรรมในพระพันธสัญญาใหม่ นะครับ ภาคพันธสัญญาใหม่ไม่ว่าจะเป็นในพระธรรมลูกา ในพระธรรมยอห์นในพระธรรมกิจการนะครับ เป็นผู้เขียน แล้ว พระธรรมปฐมกาลนี้จัดอยู่ในหมวดของเบญจบรรณนะครับ มีอยู่5เล่มนะครับ เบญจบรรณมีอยู่5เล่มก็คือปฐมกาลนะครับ ปฐมกาล อพยพ นะครับ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีแล้วก็เฉลยธรรมบัญญัติ นี่เรียกว่าหมวดเบญจบรรณ นะครับ พี่น้องครับ เนื้อหาสาระสำคัญของพระธรรม ปฐมกาลเล่มนี้ก็คือ จุดกำเนิดของโลก เริ่มต้นมาจากที่พระเจ้าทรงสร้าง โลกและก็จักรวาลนะครับ สร้างมนุษย์และสิ่งต่างๆอยู่ในปฐมกาลบทที่1ที่พระองค์ทรงสร้าง สิ่งต่างๆภายใน6วันของพระองค์นะครับ สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็สร้างมนุษย์ให้มนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนกับพระฉายของพระองค์ มอบหมายให้มนุษย์เป็นผู้ครอบครองดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น มนุษย์มีความสัมพันธ์ ใกล้ชิดกับพระเจ้าแต่ด้วยความบาป โดยการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมาทำให้ถูก ลงโทษโดยการไล่ออกจากสวนเอเดนนะครับและสูญเสียสิทธิอำนาจไปบางอย่างไป แล้วมนุษย์ก็ ทวีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ทำบาปมากขึ้นนะครับ ทำบาปมากขึ้นจนพระองค์ทรงทนไม่ได้จนได้พิพากษา ครั้งแรกก็คือทำให้น้ำท่วมโลก จึงเกิด เรื่องราวของโนอาห์ขึ้น นะครับซึ่งโนอาห์เป็นบุคคลที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์รักพระองค์นะครับ พี่น้องคงได้ยินเรื่องน้ำท่วมโลกแล้วก็โนอาห์มาบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมโลกแล้วนะครับ มนุษย์ก็สืบเชื้อสายจากโนอาห์นะครับ แล้วก็เขาทำบาปอีก คิดที่สร้างหอบาเบลขึ้นไปสูงเทียมฟ้าให้กับมนุษย์นะครับ พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยเรื่องการสร้างหอบาเบลนี้พระองค์จึงทำลายแผนการการสร้างหอบาเบลของมนุษย์นี้ขึ้นนะครับทำให้ เกิดภาษาต่างๆมากมายขึ้นในโลกนี้นะครับมีภาษาต่างๆเขาก็เลยพูดกันไม่รู้เรื่องมีทั้งภาษาอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็มนุษย์ก็กระจัดกระจายออกไปตามส่วนต่างๆนะครับ แล้ว ในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเหล่านี้พระองค์ก็ทรงเลือกชายผู้หนึ่งคนหนึ่งขึ้นมาคืออับรามนะครับอับราม แล้วก็ต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นอับราฮัม แล้วก็ทำพันธสัญญากับอับรามอวยพรอับราม สัญญากับอับรามจะให้มีบุตรหลานนะครับจะให้มีบุตรแล้วก็ ต่อมาก็เป็นชนชาติของอิสราเอลต่อไปนะครับ พระธรรมของปฐมกาลนี่มีเรื่องราวของบุคคลในประวัติศาสตร์มากมายไม่ว่า อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟนะครับ มากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตคือ คนเขียนเรื่องนี้ได้สรุปเรื่องราวของการกำเนิดโลก มนุษย์และชนชาติต่างๆมากมายไว้ในตั้งแต่บทที่1ถึง11นะครับ แล้วก็กล่าวถึงการกำเนิดชนชาติของอิสราเอลตั้งแต่บทที่12ไป แล้วก็บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระเจ้าด้วยนะครับ พระธรรมเล่มนี้เป็นพระธรรมเล่มหนึ่งที่ยืนยันว่า พระเจ้าสร้างจักรวาล แล้วก็จบลงด้วยว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าห่วงใยประชากรของพระองค์ เอเมนนะครับ พระองค์ช่วยเหลือ มนุษย์ทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับ ผมก็จะมาพูดในเรื่องราวของพระธรรม แต่ละเล่มแบบสรุป โดยย่อแต่ละเล่มว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ keyword สำคัญของเรื่องราวในปฐมกาลก็คือเรื่องการทรงสร้างนะครับ ความสำคัญอยู่ที่ ทรงสร้างสิ่งต่างๆ แล้วก็พระองค์สัญญากับประชากรของพระองค์ ใน EP ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้พระธรรมคร่าวๆนะครับ เป็นภาพองค์รวม แต่ส่วนในรายละเอียดเราก็จะศึกษากันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ถูกใจก็กด Subscribe ให้กับ ช่อง YouTube ของคริสตจักร AMEN NONG SAENG SARABURI ด้วย ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์นะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube พระคริสตจักร AMEN NONG SAENG SARABURI ไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด